อ่านะครับก็โอเคนะครับวันนี้นะมาเจอกันเหมือนเดิมนะครับเจอกับผมเหมือนเดิมนะครับก็ในช่องนะครับชีวิตติดหวยเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้นะครับจะเจอกันในช่วงดึกๆนะครับก็จะมืดๆหน่อยๆนะครับ ก็ตามที่บอกไปนะครับในช่อง ไอใน <coughs> ในหวยฮานอยนะครับเมื่อช่วงกลางวันที่ผ่านมานะครับ ก็วันนี้จะลงหวยไทยนะครับหวยไทยงวดนี้นะครับ ก็งวดวันที่สิบหกมีนานะครับสำหรับงวดที่แล้วนะครับที่ผ่านมานะครับได้ ได้ ศูนย์นะครับ งวดที่แล้วได้ห้ากับหกนะครับได้ห้ากับหกนะครับงวดที่แล้วนะครับก็เข้าที่เลขห้านะครับสำหรับใครยังไม่ได้รับชมนะครับ ก็ไปดูได้นะครับสำหรับคลิปหวยงวดที่แล้วนะครับหวยไทยงวดที่แล้วนะครับก็เข้าไปที่ศูนย์ห้านะครับตัวเด่นเลขห้านะครับ โอเคนะครับ วันนี้นะมาดูกันนะว่าเราจะได้ตัวไหนนะครับ ก็จะเป็นเพียงแนวทางนะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับก็ ไม่ต้องเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแค่เป็นแนวทางให้ดูเฉยๆนะครับก็หวยไทยนะครับหวยไทยงวดนี้นะครับหวยไทย ไทยงวดประจำวันที่สิบหกนะครับ เดือนมีนาหกห้านะครับ ก็งวดที่แล้วนะครับก็เข้าไปนะครับที่เอามาลงให้ก็เข้าไปสองงวดแล้วนะครับงวดนี้ก็จะ เป็นคลิปที่สามนะครับงวดที่สามที่กลับมาให้นะครับ โอเคนะครับจะได้ตัวตัววินนะครับตัววินเอาไปจับคู่นะครับก็จะได้ห้าตัวเหมือนเดิมนะครับเหมือนทุกหวยนั่นแหละครับ ได้ห้านะครับหกเจ็ด แปดเก้านะครับ จากที่ดูมานะครับอันนี้คือสูตรที่ดูมานะครับก็จะได้ ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับส่วนนะครับแล้วก็ตัวเด่นของเรานะครับในงวดนี้นะครับก็เอาไปจับคู่นะครับ ก็ อันนี้ก็จะบอกนะครับก็จะพูดว่าไอ้งวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วที่ดูมานะครับมันมีศูนย์บนล่างนะครับ ที่สังเกตมานะครับหวยไทยหวยไทยนี่คือที่ผมสังเกตนะครับไม่ ไม่ต้องเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับเพราะว่าที่สังเกตที่ดูมา ถ้าเกิดงวดไหนนะครับงวดไหนที่มีเลขเดียวกันที่ออกทั้งบนทั้งล่างนะครับ งวดต่อมานะครับมีสิทธิ์ที่จะออกเบิ้ล เลขพี่น้องแล้วก็ ตัวเดิมนะครับ ก็จะวนๆกันอยู่ประมาณนี้นะครับ มันแล้วก็หวยฮานอยเหมือนกันนะครับสำหรับใครยังไม่ได้ คนที่ชอบเล่นฮานอยนะครับก็ช่องผมก็ทำหวยฮานอยหวยลาวนะครับก็ฝากติดตามนะครับก็จะมีนะครับ เทคนิคบอกเหมือนกันนะครับสำหรับเมื่อวานฮานอยก็บอกไปว่าอาจจะมีเลขพี่น้องนะครับก็ มีนะครับแล้วก็เลขเบิ้ลก็มีนะครับเมื่อวาน ก็มาดูหวยไทยนะครับก็อาจจะมีนะครับอันนี้ก็คือบอกนะครับก็ที่สังเกตมานะครับ ก็จะมีเลขเบิ้ลนะครับพี่น้องนะครับแล้วก็ออกตัวเดิมนะครับโอเคนะครับได้เด่นนะครับเด่นเก้านะครับแล้วก็เด่นศูนย์นะครับ เห็นไหมครับเด่นเก้าและเด่นศูนย์นะครับสำหรับหวยไทยงวดนี้นะครับ ก็จะได้นะครับเก้าห้า เก้าหกนะครับ เดี๋ยวตามนี้นะครับ เก้าแปดครับแล้วก็เบิ้ลนะครับติดเบิ้ลเก้าเก้านะครับศูนย์เหมือนกันนะครับศูนย์ห้า ศูนย์หกนะครับ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดนะครับแล้วก็ศูนย์เก้านะครับ ส่วนนะครับอันนี้ก็จะเป็นสองตัวนี้นะครับแล้วก็เอาไปวินกับ ห้าตัวนี้นะครับก็จะได้มานะครับได้มานะครับเป็นตัวนี้นะครับ ได้เด่นเก้าและเด่นศูนย์นะครับงวดนี้งวดประจำวันที่สิบหกมีนานะครับสำหรับ หวยไทยนะครับได้เด่นเก้าและเด่นศูนย์นะครับอันนี้ก็ บอกหมดเปลือกไปแล้วนะครับบอกทุกอย่างนะครับว่าสังเกตอะไรได้ก็บอกนะครับส่วนตัวจับคู่นะครับก็เดี๋ยวมันจะจับกันได้นะครับจะเอามาจับกันได้ เป็นนะครับเป็น ห้าหกนะครับ ห้าเจ็ด ห้าแปดนะครับแล้วก็ห้าเก้า หกเจ็ด หกแปด หกเก้านะครับ เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะครับแล้วก็ แปดเก้านะครับอันนี้คือเลขนะครับอันนี้คือเลข ที่เอาห้าตัวนี้นะครับจับกันนะครับไม่งงนะครับก็คืออันนี้จะเอาห้าตัวนี้จับกันนะครับก็งวดนี้นะครับถามว่าชอบอะไรนะครับสำหรับตัวผมนะครับจากที่ดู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 มานะครับก็ ชอบเลข ศูนย์นะครับสำหรับงวดนี้นะครับ เลขศูนย์นะครับเลขที่ชอบเลยนะสำหรับงวดนี้นะครับก็จะมี แต่ใครชอบเลขเก้าก็แล้วแต่นะครับก็เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับไม่ต้องมาเชื่อกันก็ได้นะครับ ก็เอาแค่รู้ๆหลักๆนะครับก็คือได้เด่นเก้าและเด่นศูนย์นะครับเล่นตัวไหนก็ เลือกเล่นนะครับแต่ตามที่ดูมานะครับสูตรนี้นะครับทั้งสูตรตัวเด่นสูตรจับคู่นะครับเข้ามา หลายเดือนแล้วนะครับก็หลายงวดนะครับเป็นประมาณ สามสี่ เดือนนะครับที่เดินมานะครับก็เข้าดีนะครับ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็เด่นเก้าและเด่นศูนย์นะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจติดต่องานนะครับด้านใดก็ได้นะครับก็ ไอ ดี ไลน์ อยู่ใต้คลิปนะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับประมาณนี้นะครับเด่นเก้าและเด่นศูนย์นะครับอย่าลืมนะครับ ก็ขอให้หวยไทยงวดนี้นะครับเป็นของผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับเฮงๆรวยๆนะครับก็ฝากติดตามนะครับฝากกดติดตามนะครับ แล้วก็ <coughs> กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับขอแค่นี้เลยนะครับแล้วก็พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับ มีลาวไทยน้อยนะครับในช่องนี้นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมจนจบคลิปสวัสดีครับ